สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vision ช่องที่พาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับยานยนต์ทุกประเภท ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และยานพาหนะพิเศษวันนี้เราขอนำเสนอหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก Leopard สอง ซึ่งเป็นผลงานระดับโลกจากเยอรมนีที่มีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิ ด้วยชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Leopard สอง กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศไว้วางใจ รวมถึงประเทศไทยที่มีการนำเข้ามาใช้งานในกองทัพเช่นกัน สำหรับรุ่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า Leopard สอง ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องระบบป้องกัน ตัวถังได้รับการเสริมกรอบแบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็วในสนามรบ พร้อมระบบ Active Protection System ที่ช่วยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ ราคาต่อคันของ Leopard สอง รุ่น สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทไทยซึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจที่เลือกใช้งาน Leopard สอง ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง ขนาด สิบสอง สูบ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติเร่ง เอช เอส ดับเบิลยู แอล สามร้อยห้าสิบสี่ ที่ให้ความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนปกติและสามารถวิ่งในพื้นที่สมบุกสมบันได้ดีเยี่ยม อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ สาม ลิตรต่อกิโลเมตร หรือประมาณ สามร้อยสามสิบสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถถังระดับนี้ ภายในของ Leopard สอง ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของพลประจำรถ โดยมีที่นั่งกันกระแทกระบบควบคุมอุณหภูมิและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้บังคับบัญชาและพลปืน ส่วนระบบความบันเทิงและเชื่อมต่อต่างๆ ถูกออกแบบให้เชื่อมโยงข้อมูลภารกิจผ่านระบบเครือข่ายภายในรถแบบเรียลไทม์ทำให้การสื่อสารและควบคุมยุทธการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัย Leopard สอง มาพร้อมระบบป้องกันผู้โดยสารจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ กล้องมองภาพรอบคันระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว และเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการโจมตีนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ในสนามรบ เช่นระบบควบคุมการทรงตัวและระบบการสะเทือนแบบอัจฉริยะ สุดท้ายนี้ Leopard สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์ทางการทหาร ด้วยขุมพลังอันมหาศาลความปลอดภัยระดับสูงและความสามารถในการปรับตัวในทุกสถานการณ์ หากคุณคือแฟนคลับสายยานยนต์หรือผู้ที่สนใจด้านการทหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Vision เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ